สวัสดีค่ะ ช่องยายมัย Official นะคะ มาแล้วมาแล้วพี่น้อง ตอนนี้ออกจากหน้างานมาแล้ว ออกจากบ้านทาลาดมาแล้วค่ะพี่น้อง ไปบ้านทาลาดเฮา ตอนนี้กำลังจะเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเพื่อเดินทางไปทำการแสดงอยู่ที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะมื้อนี้ เขามีงานแสดงอยู่ตรงนั้นนะคะพี่น้อง ตอนนี้ออกมานำกันสี่บัตรค่ะพี่น้อง ยายไม่เป็นขั้นสุดท้าย ขั้นแรกเป็นรถอาจารย์นักดนตรีที่สองพ่อใหญ่รัฐค่ะพี่น้อง ขั้นที่สามแม่ลำไยขั้นที่สี่ยายใหม่ ปิดท้ายพุ่นนะพี่น้อง ข้างหน้า ไปนำกันเป็นซ้ายแล้วมันพี่น้อง จักสิไปแยกกันอยู่ไส สิได้ไปแยกกันอยู่ไส เติมน้ำมันแน่เขาเซเว่นแน่ลูกๆเข้าห้องน้ำแน่ ไปให้ควรขาดก็ได้นะพี่น้อง ตอนนี้ยังไปนำกันอยู่
โนนสังแปดกิโล
เขาไปโน่นสังเนาะ
โอ้โหเด้ ไปตามที แล้วเขียนอยู่หลักกิโลว่าโนนสังแปดกิโล
เพราะว่า ว่าอยู่ไอ้ว่ามีปั๊มพี่ที่อยู่ไกลหัวโน่นสังว่า ปั๊มน้อยๆว่าซั่น เราต้องหาหม้องเติมเชื้อเพลิงก่อนพี่น้อง เติมน้ำมัน ไปด้วยกันสี่คัน มือคืนคนหลายบักคักเลยพี่น้องเอ้ยจนจะบ่มีหม้องยืน สาวน้อยปิดงานมือสุดท้าย สุดยอดเลย สุดยอดคนดู ตอนนี้ หมู่บ้านไปพักวัดโอ้ยวัดพักโรงเรียนติดกับเขื่อนเลยค่ะพี่น้อง งามแฮงเป็นคืนพักแรมที่ ดีมากๆเลยค่ะพี่น้อง เอ่อตอนนี้เราจะ ออกมาถึงเส้นไปอำเภอโนนสังค่ะพี่น้องอีกเจ็ดกิโลถึงโนนสัง
อืมเจอรถพ่วง
เจอรถพ่วงพี่น้อง สาวสิ่งแก่งนางฟ้า
สี่สาว
สี่สาวแก่งนางฟ้า กลับไปอำเภอโกสุม วันนี้ค่ะพี่น้อง ประมาณร้อย ร้อย เท่าไรกิโลภายใน
ร้อยสามสิบสี่สิบโลนี่ละ
ร้อยประมาณร้อยสามสิบกิโลค่ะพี่น้องเดินทาง
สามสี่สิบโลเกือบสี่สิบโลเกือบร้อยสี่สิบ
ทาง อีกหกกิโลหอดอำเภอโนนสังค่ะพี่น้อง นี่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 พี่ที่บอพี่พ่อใหญ่
แม่นอยู่
แมนแมนแมน นี่นี่นี่พี่ที่สิได้บ่ สิได้บ่สิได้บ่
ได้แล้วเฮาเฮาเคยเติมอยู่
เออถ้าได้ก็เติม
แต่ซุ่มแต่ซุ่มน้ำมันหลายมันบ่เติมดอก
เฮาเติมซะเฮา
เติมแล้วบ่เติมบ่ได้
เดี๋ยวเติมเชื้อเพลิงก่อนค่ะพี่น้อง
ว่ามันเคยเติมอยู่เด้พี่ที่ปั๊ม
อืมถ้าเคยเติมก็เติมซะ
ว่ามันเคยเติมอยู่ว่า
เติมก่อนเฮาสิบ่ได้เติมมันจะยาก
พวกเพิ่นน้ำมันหลายเพิ่นบ่เติมดอก
เอาขึ้นน้ำมันหน่อยมา
มันอย่างนั้นมาเติมอยู่นี่แหล้ว
เคยมาเติมแล้วเนาะ
หัวได้นี่ดีเซลทั้งสองหัวอยู่บ่ หัวนี่หัวเดียว
แมนแมนดีเซลทั้งสองหัว อ่านี่ล่ะ เติมที่ ค่ะพี่น้อง ตอนนี้เฮากำลังสิขึ้นเขาสิไปอำเภออุบลรัตน์ค่ะพี่น้อง อ่ะระยะทาง ขึ้นเขาเล็กน้อยช่วงนี้เป็นขาขึ้นค่ะพี่น้อง ขึ้นเขาด้านซ้ายนี่ก็เป็นเขื่อนค่ะพี่น้อง ด้านซ้ายนี่ก็เป็นเขื่อนแต่ว่า แนมบ่เห็นปานใดป่ามันบัง
มันจะเป็นสู ช่วงช่วงมีป้าย
จงมีป้ายขึ้นบ่ นี่ดิ
ป้ายชื่อหยังสักอย่างจำบ่ได้ เขื่อนอุบลนะ ช่วงมีป้าย
นี่ดิ แม่นบ่
ว่าป้ายของคืนยก มันป้ายยังบ่ป้ายที่ทำการนี่
นี่ดิป้ายที่ทำการ
เออมีป้ายป้ายนึงป้ายชื่อ ผู้เขาสักอย่าง
อืมภูผาสั้น อ่ะพี่น้อง
เจอป้ายแล้วก็ ขึ้นโค้งซ้าย
นี่สั้นเลย
รถซาแล้ว ย่านถอนต่อ สูง
ตอนนี้กำลังขึ้นแล้วพี่น้อง ค่อยไต่ขึ้นอยู่พี่น้อง
บ่สูงบ่เท่าใดดอกเขาลูกนี่ก็บ่เท่าใด
อืม
แต่พูดถึงถึงว่าคันเขาเฮ็ด ทางขึ้นเขาให้สองเลน
มันก็สิโอเคแม่นบ่
เออมันก็สิขึ้นง่ายนะมันสิบ่ได้มาถอนต่อเวลาเราส่งมา แต่ว่าคันมาปึ๊บมาเจอรถช้าๆนั่นนี่มันมันมาถอนต่อใส่เกียร์แล้วมันใส่บ่ทันแล้วนะตัวนั้นมันอันตรายต้องได้เบรกหนุนล้อ
อืม
เบรกหนุนล้อใส่เกียร์ต่ำใหม่ แต่ว่าคันทางหลายเลนเรากะว่าเจอทั้งหน้ารถช้าเราสามารถเบนขวาออกได้ ซึ่งสิต้องแล่น ไต่นำเขาไปเรื่อยๆแล่นเกียร์ต่ำประคอง ประคองเครื่องบ่ให้เครื่องตกกำลัง
นี่แล้วเขาว่าสุดไอ้ ภูผาสั้นบ่ พี่น้องด้านด้านกลาง
เลยขึ้นมาหน่อยมันก็เป็นมันก็เป็นมันก็เป็นสามเลนนะ
นี่เด้
เป็นสามเลน
นี่ว่าเป็นตัวหนังสือนี่ มองนี้ก็ขยายเป็นสามเลนได้สวนกันไหนเนาะ
ช่วงมันหนักๆช่วงมันสั้นๆเขาก็ ขยายเป็นสามเลน แต่มันสิมาตัวสิมาฮอดนี่มันสิถอนต่อก่อน อันนี้ก็แซงบ่ได้แล้ว แซงก็อันตรายแล้ว
อ้าวถึงมาบิดแล้วพี่น้อง ตอนตอนนี้ก็เป็นขาลง
ตะหักตะแพงแบ่งปันโน่นสั่งผู้ก้าว ซื้อมันผู้ก้าว ตรงนี้มันเป็นหยังคือมาเฮ็ดใส่หม่องนี่ผู้ใดสิย่างขึ้นมาเบิ่งอันนี้เป็นน่าจะเป็นบันไดกระจก
สกายบอกเขา
สกายวอล์กแล้ว เสียรถจอดเบิ่งอยู่ไสล่ะ บัดนี้เขามาเขตขอนแก่นแล้วเด้
อ่ะพี่น้อง
แสดงว่าสกายวอล์กตัวนี้ให้เบิ่งแต่มอเตอร์ไซค์ รถบ่สามารถมาจอดเบิ่งได้
มาหอดแล้ว ขาลงแล้วพี่น้องไอ้คลิปนี้ยายมัยขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะขอบพระคุณทุกการติดตามขอบพระคุณทุกกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ